เดี๋ยวมาดูนะครับมาเทียบกันนะครับ ระหว่างพวกสว่านนะครับกับตัวไขควงกระแทกนะครับ ถ้าเราเห็นนะเวลาสว่านเราต้องกดนะครับ ช่วยเพื่อให้มันลงนะครับ แต่สำหรับพวกไขควงกระแทกนะ จับง่ายๆนะครับน็อตเกลียวปล่อยนะครับ ขนาดสี่นิ้วนะครับนี่มือเดียวด้วยนะครับไม่ต้องกดนะครับ ลงไปง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปทุ่มให้นะ ไม่ต้องใช้น้ำหนัก ไม่ต้องไปกดอะไรให้มากมาย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ratbangna Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวไขควงกระแทกไร้สายจาก MASARU นะครับ รุ่น SCDI หนึ่งสี่ห้า ตัวนี้นะครับเป็นมอเตอร์ brushless แท้ มีความอึดถึกทนในการใช้งานนะครับ มาพร้อมกับแรงบิดสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ นิวตันเลย ความเร็วรอบนะครับอยู่ที่ สามพันสามร้อย รอบต่อนาที อัตรากระแทกอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ครั้งต่อนาทีนะครับ ถ้าสเปคขนาดนี้นะครับ ตามท้องตลาดนะครับ ราคาไม่ต่ำกว่า สองพันสามร้อย แน่นอน แต่สำหรับ MASARU เขาจัดพิเศษให้เลยนะครับ เซตราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าราคานี้นะครับจะได้อะไรบ้าง ไปไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวมาดูภายในกล่องนะครับ อันดับแรกต้องบอกก่อนว่า ตัวนี้นะครับเขาจะให้ปลอกด้วยอืมนี่จะมีตัวนอกด้วยนี่กันรอยนะครับ กันรอยการกระแทกได้ระดับหนึ่ง เป็นหุ้มตัวนี้มา อันนี้ผมแกะออกมาเลยนะครับ ได้ไม่เสียเวลา แล้วกล่องเป็นรูปแบบใหม่ ถ้าเราเห็นรูปแบบเดิมๆคือไอ้กล่องสีแดงนะครับ แต่ตัวนี้ออกแบบมาใหม่ ออกแบบมาอะไรเพื่ออะไรสำหรับตัวนี้เวลาหิ้วไปไหน นี่มีตัวนี้ ตัวนี้คืออะไรนี่เราจะล็อกกับกล่องด้านล่างพอดีผมมีกล่องตัวเดียวนะครับ เลยให้ดูอ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันอ่ามานะครับเดี๋ยวมาดูเรื่องฝากันบ้างอย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวนี้ เอาไว้ล็อกกับตูดกล่องอีกกล่องครับ เราก็เปิดก่อน สองข้าง สมมุตินะครับ มีกล่องนะมาวาง ลงล็อกมันจะมีล็อกมันใต้ตูดนะ จะเห็นว่ามีล็อกนะครับ ใต้ตูดนะมีล็อก วางลงล็อกเลยเห็นนะมันลงปุ๊บ กดเข้าไปสองข้างเลย จะดังแก๊กเลย ยก ยกง่ายๆเลย อ่า เราจะต่อกันกี่ชั้นก็ได้นะครับ เราดูด้านหน้าที่ผมบอกเห็นนะนี่ด้านนี้ นี่สมมุติถ้าเราเขียนชื่อนะมันก็บอกเลยว่ามีอะไรมั่งถึงเราไม่ต้องเปิดกล่องเราก็รู้นี่อย่างที่บอกใส่ป้ายชื่อเขียนป้ายชื่อไว้ตรงนี้ ทุกกล่องเราจะรู้หมด วางซ้อนกันเราก็รู้ว่าในกล่องนั้นมีอะไรนะครับ เราสามารถใส่กระดาษเขียนชื่อได้ หาอะไรแบนๆนะครับงัด นี่บิดออกแค่นี้ เราก็เขียนชื่อใส่ไว้ด้านใน แล้วก็ปิดไปนี่นะครับ เขียนชื่อใส่ ปึ๊บแต่ถ้าเราวางซ้อนกันเสร็จเราก็จะรู้เลยว่ากล่องนี้มีอะไรนะครับ เขียนชื่อไว้นะ มาในรูปแบบของกล่องกันกระแทกนะครับ มาดูด้านในกัน แล้วฝานะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นรุ่นเก่าฝาเปิดปุ๊บจะนอนไปเลย หงายท้องไปเลยนะครับ อาจจะมีการกระแทกหรือฟาดอะไรได้นี่อันนี้ปล่อย มันจะมีตัวค้ำอยู่ด้านหลัง มีใบ คู่มือการใช้งานภาษาไทยเหมือนเดิม เราจะได้เข้าใจง่ายนะครับว่าใช้ยังไง นี่ใบรับประกันออนไลน์ แล้วก็แถมพวกชุดดอกสว่านนะครับดอกสว่านหัวไขควงต่างๆมาให้นะครับหัวบล็อก และภายในนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมสั่งมา สองก้อนถ้าตัวที่ราคา พันเจ็ดร้อย กว่าๆจะเป็นแบตก้อนเดียวนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาสองก้อนจะเพิ่มอีกประมาณสักสองร้อยบาทก็ราคาก็ประมาณสัก พันเก้าร้อย นะครับ พันเก้าร้อย กว่า แบตเตอรี่นะครับเป็นลิเธียมไอออน นี่ยี่สิบโวลต์ขนาดสองแอมป์นะครับ ตัวชาร์จตัวชาร์จเป็นชาร์จเร็วนะครับชาร์จที่สองแอมป์ และขอเสริมนิดนึงนะครับนี่เราจะเห็น ตัวนี้เป็นแบตแบบใหม่นะครับ ถ้าจะเรียกกันรูปทรงทั่วไปเขาจะเรียกว่าแบตทรงมากีต้านะครับจะไม่ค่อยเหมือนเดิมแล้วนะถ้าแบตทรงเดิมนะหน้าตาถ้าดูนะจะคล้ายๆกัน คล้ายๆกันหมด แต่ดูด้านนี่ด้านใส่แบต อันนี้ทรงเดิมนะครับตัวเดิม อันนี้รุ่นใหม่รุ่นใหม่จะเขาเรียกทรงมากีต้า นี่ เผื่อเราไปซื้อแบตเพิ่มนะครับเราจะได้ซื้อถูกนะ บางทีบางคนอาจจะหลงไปซื้อรุ่นเก่ามาแต่ใช้ไม่ได้นะครับต้องดูนะว่าทรงมากีต้าตัวนี้ ยังเช็คสถานะแบตได้อยู่นะครับกดได้ เช็คได้อยู่สถานะแบต โอเคมา test ดู นี่ ก็ปรับหมุนซ้ายขวาได้เหมือนเดิม ซ้ายขวา การทำงานนะครับนี่มีปรับโหมดนี่นะปรับได้ เบากับแรงนะครับเบอร์เบาเบอร์แรง อ่านี่ลองเบอร์เบาก่อน ปรับเป็นโหมดเบอร์แรง เนี่ยเสียงจะเร็วขึ้นนะครับมอเตอร์เร็วขึ้น แต่มีสามารถปรับย่อยได้นะครับอีกสามระดับอยู่ที่นิ้วนะครับหรือไกลเรา หนึ่ง สอง สามเนี่ยมาปรับย่อยตรงนี้ได้อีกต่างหากนะครับ แล้วมีไฟ แอล อี ดี เอามาไว้ข้างล่างเพื่อมุมการกระจายแสงนะครับให้ดีขึ้น ทุกที่จะอยู่ใต้นี้นะ และตัวนี้นะครับก็จะมีแบบกันน็อตตกกันน็อตคายนะครับกันน็อตขาดนะเดี๋ยวต้องแต่ต้องเป็นโหมดหมุนออกนะครับ เนี่ยนะดู อันนี้หมุนยาวแต่ถ้าปรับเป็นโหมดนะครับกันน็อตตก นะมันจะหยุดเอง ปึ๊บก็คือเหมือนว่าหมุนออกมานิดนึงปึ๊บมันจะหยุดเลย นะแล้วเราค่อยมาปรับเป็นโหมดปกติ และสำหรับบางท่านนะครับถามว่าแบบไอ้พวกไขควงนะครับไขควงกระแทกต่างกับสว่านกระแทกอย่างไรต้องบอกก่อนว่าไขควงกระแทกเวลาบิดนะครับมันจะหมุน หมุนหมุนหมุนรอบเหมือนเข็มนาฬิกานะครับ แต่สว่านกระแทก จะกระแทกเข้าออกเข้าออกอย่างนี้ เข้าออกเข้าออกนะครับ เวลาเราใช้งานถ้ามันบิดนะครับ การสั่นสะเทือนหรือการกระแทกมาที่มือเรา มันก็จะน้อยลง เนี่ยจะรู้สึกเลย มันจะต่อไปข้างๆเดียว ต่อข้างๆต่อข้างๆเวลาหมุนนะครับ จะไม่กระแทก ถ้ากระแทกตึกตึกตึกเข้าออกเข้าออก มันจะสะเทือนที่มือเรา และก็เรื่องหัวน็อตเนี่ยนะครับ ถ้ากระแทกเข้าเข้าออกตรงๆเงี้ย บางทีหัวน็อตนะครับ มีโอกาสหวานนะครับ หรือรูดได้ เพราะมันกระแทกนะ บางทีเรากระแทกขึ้นขึ้นลงขึ้นลงเงี้ย มีโอกาสหลุดทำให้ แต่ถ้าเราหมุนกระแทกข้างๆ เรากดไว้ แล้วมันหมุนกระแทกข้างๆบิดข้างๆอย่างเดียว อ่ะ หัวน็อตนะครับ การรูดของหัวน็อตก็จะน้อยลง และตัวนี้นะครับ ไม่ใช่แค่ขันน็อตอย่างเดียวนะครับ สามารถเป็นสว่านได้ด้วย นี่ แล้วหัวนะครับ ขอให้เป็นดอกหนึ่งทับสี่นะครับ หกเหลี่ยมหนึ่งทับสี่สามารถใช้ได้หมด อ่ะเดี๋ยวผมมาใส่ให้ดูนะครับ อ่ะสมมติว่า จะเป็นดึงขึ้นอย่างนี้นะครับ ใช้งานง่าย จับใส่ดอกไปนิดนึง ดึงปุ๊บ ปล่อย เวลาจะถอดเนี่ยนี่แน่นแล้วนะครับนี่แน่นนะ เวลาจะถอดดึงขึ้นนิดนึง เกี่ยวไว้ แล้วปล่อย แล้วก็ดึงถอยหลังออก ไม่ยากนะครับ สว่านเหมือนกัน นะ ต้องเป็นหกเหลี่ยมนะครับหนึ่งทับสี่ ใส่เข้าไปนิดนึงก่อนปุ๊บ ดึงขึ้น แล้วก็ดึงขึ้นนะปุ๊บ ดันดอกเข้าไป แค่นี้ พอเราจะปลดดึงขึ้น จับดอกไว้ ถอยหลังออก พอเราจะใส่ ใส่เข้าไปนิดนึงก่อน ใส่เข้าไปนิดนึง หามุมปุ๊บ ใส่เข้าไปนิดนึงปุ๊บ แล้วก็ดึงขึ้นปุ๊บ แล้วก็ดันเข้าไป จบ ไม่ยากนะครับ การใช้งาน ไป เดี๋ยวไปทดสอบการใช้งานกันเลยครับ มาครับ เดี๋ยวมาทดสอบเรื่องแรงบิดกันบ้างนะครับ นี่ทดสอบน็อตเกลียวปล่อยนะครับ ขนาดสี่นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นไม้หมอนนะครับ นี่ก้อนใหญ่เลย หนาเลยนะครับ เป็นไม้แข็งนะ นี่มาทดสอบแรงบิด เดี๋ยวมาดูนะครับ มาเทียบกันนะครับ ระหว่างพวกสว่านนะครับ กับตัวไขควงกระแทกนะครับ ถ้าเราเห็นนะ เวลาสว่านเราต้องกดนะครับ ช่วยเพื่อให้มันลงนะครับ แต่สำหรับพวกไขควงกระแทกนะ จับง่ายๆนะครับ นี่มือเดียวด้วยนะครับ ไม่ต้องกดนะครับ ลงไปง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปทุ่มให้นะ ไม่ต้องใช้น้ำหนัก ไม่ต้องไปกดอะไรให้มากมาย จับให้มั่นคง นี่นะครับ แล้วก็หมุนเลย ลงง่ายๆนะครับ แล้วเวลาเปลี่ยนหัวนะครับ มือเดียวก็ได้นะครับ ปุ๊บถอด กดปุ๊บดึงถอยหลัง ไปจ่อก่อน จ่อนิดนึง มือดึงนะครับปุ๊บ ถอยหลังดึงเดินหน้า มาดูนะครับ ตัวนี้ก็สี่นิ้วเหมือนกันนะครับ ลงนะมันดีอย่างตรงที่เราไม่ต้องไปกดนะครับ ไม่ต้องเมื่อยไม่มีแรงกระแทกเข้ามือเรานะครับเพราะมันแบบหมุนนะครับไม่ใช่แบบสว่านที่เจาะเข้าเจาะออกเนี่ยกระแทกตรงๆนะครับแต่นี้เป็นแบบแรงบิดนะกระแทกแบบบิดนะครับก็ทำให้ทำงานง่ายขึ้นแล้วก็ save มือเราด้วยนะครับ อ่าลองดูสักตัวนะครับ ของเขาดีจริงนะครับแรงจริงนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนนะครับในการเลือกซื้อในการตัดสินใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ